ข้าวแดกงา เป็นอาหารปื้นเมืองที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และวัฒนธรรมของจาวล้านนา คำว่าแดก ในภาษาถิ่นเหนือแปลว่ากิ๋น ดังอั้น ข้าวแดกงา จึงหมายถึงข้าวคลุกกับงา เป็นเมนูที่นิยมรับประทานกันในชีวิตประจำวันของจาวบ้าน โดยเฉพาะในช่วงเจ๊าหรือฤดูหนาว เมนูนี้มักใจ๊ข้าวเหนียวนึ่งร้อนร้อน คลุกเคล้ากับงาขี้ม่อนคั่วหอมหอมที่ตำผสมกับเกลือเล็กน้อย บางครั้งบางตี้อาจจะมีการเติมน้ำมันหมูหรือน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมมัน เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยพลังงาน ไขมันดี และสารอาหารจากงา ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและอยู่ท้องได้ดี เหมาะกับวิถีชีวิตของผู้คนในภาคเหนือที่ต้องทำงานกลางแจ้งหรือในไร่นา ข้าวแดกงาบ่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความพอเพียง ความผูกพันกับผืนดิน และการใจ๊ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างชาญฉลาด เป็นอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมอาหารที่ควรรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักและภาคภูมิใจเป็นยิ่งนัก